แกงส้มกุ้งแชบ๊วยครับ กุ้งแชบ๊วยกับสับปะรด นี่สับปะรดเราใส่ลงไปก่อนเลยครับ
ลุงอยากใช้กันนะ ใช้สับปะรดลุง
แล้วก็ตามด้วยกุ้งเลยครับ นี่กุ้งแชบ๊วยครับ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวมาดูตอนสุกครับ แกงของเราสุกแล้วนะครับ กุ้งสุกแล้วกำลังดี ดูครับ กุ้งแชบ๊วย หลังจากนั้นเราก็ใส่มะนาวลงไปเลยครับ บีบมะนาวไป นี่ครับมะนาว บีบลงไปเลยครับ แล้วก็กวนครับ ดูครับกุ้ง โอ้โห แชบ๊วยครับ ไปครับกินข้าว